จดหมายค่ะ เห็นไหม บรรยากาศ หวัดดีเนาะค่ะหวัดดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคู่ทุกคนค่ะ ดูบรรยากาศณเวลานี้หิมะลงอีกแล้ว น้องณลินดู อาจจะเจ็บคอเท้าค่ะ
I feel rain.
แย่เล่น ดูท่าเดินน้อง เดินกระเพกกระเพกเลยค่ะ วันนี้หยุดเรียนค่ะ เดินไม่ไหว เนี่ยค่ะ น่ะ วันนี้พ่อณลินต้องพาน้องไปเอ็กซเรย์นะคะ ข้อเท้าแพลงเมื่อวานเนี่ย อยู่ในห้องจิมน้องณลินไปหาหมอเอ็กซเรย์ข้อเท้าแล้วนะคะ
Said I shouldn't run.
มีนัดตอนบ่าย 3ค่ะ
Go in and take care of it.
What?
We're gonna go in and the doctor will take a look at it. Maybe they'll do an x-ray. Who knows?
Is there gonna be any shop?
No shots. No shots.
What are these ice skates?
น้องณลินไปละค่ะ ไปหาหมอ ข้อเท้าเจ็บตั้งแต่วันวานนี่เนาะ ไปละสองพ่อลูก Yes, dear.
I cracked a bone in my leg.
You cracked that? Oh my.
Now I'm like grandma.
Now you like Emma? Oh.
You're fine. You're fine.
หิมะหิมะนี่แหละค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ story เนาะค่ะนี่แหละ story วันๆนี่เนาะ น้องณลินบอกว่าเจ็บขา จนได้ไปหาหมอเอ็กซเรย์ถึงรู้ว่า ข้อเท้าน้องกระดูกร้าวกระดูกแตกน้อยนึงเนาะค่ะเนาะ โอ้ย น้องอดทนมากเลยค่ะ ยอมรับยอมรับแม่ยอมรับใจน้องณลินมากค่ะ น้องบอกว่าเจ็บอดทนเดินจนมาถึงบ้านเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ บรรยากาศวันนี้แตกต่างกับวันก่อนมากค่ะ หิมะลงค่ะ กว่าจะได้ไปหาหมอก็อีกวันหนึ่งนะคะ เพราะว่าต้องโทรไปนัดเวลาน้องณลินได้เวลานัดไปเอ็กซเรย์ข้อเท้าก็ประมาณบ่าย 3 โมงของอีกวันที่แม่บ้านขึ้นไปรับเนาะว่าน้องเจ็บขาเจ็บข้อเท้า แม่บ้านก็คิดว่าจะไม่เป็นอะไรมาก ถึงขนาดกระดูกร้าวกระดูกแตกเนาะ พอไปหาหมอได้เอ็กซเรย์ผลเอ็กซเรย์ออกมาว่า โอ้น้องข้อเท้าร้าวหน่อยนึงนะคะ คุณพ่อหมอบอก ก็ได้ใส่เฝือกประมาณ 4 อาทิตย์ค่ะ น้องก็ต้องใส่เฝือก 4 อาทิตย์ ถึงจะได้ถอดเนาะ พอน้องกลับมาถึงบ้านเปิดประตูเข้ามาว่า อีแม่ขาเจ็บ เป็นเลยน้ำตา อีแม่มองออกไปเห็นอีแม่น้ำตาเล็ดตามน้อง น้องก็แพนิคเนาะ ได้ใส่รองเท้า ได้ใส่เฝือกเนาะ น้องก็กลัวนิดๆเนาะค่ะเนาะ โอ้ย คักหลาย อดทนเดิน จนมาถึงบ้านเนาะค่ะเนาะ ตาลีโตน ตาลีโตนณลิน บรรยากาศวันนี้หิมะลงอีกแล้วค่ะ อากาศดีอยู่วันหนึ่ง วันเดียวที่เดินขึ้นไปรับน้องนั่นล่ะค่ะ ทุกวันก็จะขับรถไปรับนะคะ ขับรถไปรับณลินค่ะ ทุกๆวันเนาะ วันนั้นน้องโชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ กระดูกขาแตก แถมยังอากาศดี แม่บ้านก็เลยถือโอกาสเดินขึ้นไปรับน้องเนาะ ผลปรากฏว่าน้องเจ็บขาเดินกะเผลกกะเผลกกะเผลก น้องบอกว่าลงจากรถโรงเรียนมา น้องบอกว่า แม่ หนูขาแพลงอยู่ห้องจิม ห้องออกกำลังกาย ห้องพละ เรียนพละ ว่าซั่น ล้มแล้วเจ็บขา น้องอึดมากค่ะ อึด อึด อึดมากค่ะ ทนจนถึงเวลาเลิกเรียนแล้วก็บ่บอกครูอีกว่าเจ็บขา อดทนมาก อดทนจริงๆ นางแพนิค กลัว เนี่ย บรรยากาศ ณ เวลานี้นะคะเพื่อนๆ นั่นล่ะค่ะ เหตุผลที่น้องเจ็บขา แม่บ้านก็คิดว่าน้องอาจจะบ่เจ็บมาก จะบ่เจ็บขนาดถึงกระดูกร้าว กระดูกข้อเท้าร้าวเนาะ พอแม่บ้านบอกพ่อณลิน พ่อณลินก็เลยโทรไปโรงพยาบาล นัดหมอเอ็กซเรย์ดู พอเข้าเครื่องเอ็กซเรย์ ผลปรากฏว่ากระดูกเท้าร้าว โอ้ย แม่บ้านยอมใจ ยอมใจ ยอมใจ ยอมใจลูก ว่าทำไมอดทนถึงขนาดเนี่ย วันที่พาเดินขึ้นไปรับน้องณลิน มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาถามว่า หมู่บ้านบ่มีรั้วริมบ้าน ไม่มีรั้วริมบ้าน บ่มีขโมยขโจรบ่ บ่ย้านบ่ ทางหมู่บ้านที่แม่บ้านอยู่นี่อาจจะดีมากค่ะ ปลอดภัยสูงค่ะ แล้วก็แต่ละบ้านจะมีสัญญาณสำหรับกันขโมยค่ะ ถ้าขโมยเข้าบ้านจริงๆ ถ้ามีคนแตะหน้าต่างหรืออะไร เครื่องสัญญาณก็จะร้องเป๊ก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 ประมาณเนี่ยค่ะ ก็เลยปลอดภัยดูขโมยขโจรที่หมู่บ้าน โลเคชั่นที่แม่บ้านอยู่เนี่ย จะดีค่ะ จะดีน้อยเนาะค่ะเนาะ ก็ไม่ใช่น้อยเลย ก็สูงเลยทีเดียว ดูข้างบ้านแต่ละจุดดำๆ จะมีกล้องนะคะ บ้านของแม่บ้านจะติดกล้อง สี่หม่องค่ะ หลังบ้านน่ะตัวดำๆอยู่นั่น ตรงหน้าต่างนั่นตัวหนึ่ง อยู่หลังข้างบ้านตรงนั้นตัวหนึ่ง ตรงนี้ตัวหนึ่ง หน้าบ้านตัวหนึ่งนะคะ รวมทั้งหมดก็มีกล้องติดอยู่รอบๆบ้านสี่ตัวค่ะ แต่ละบ้านก็จะประมาณเนี้ยค่ะ บางบ้านเพิ่นก็บ่ติดนะคะ กล้องสัญญาณกันความปลอดภัยเนาะค่ะ แต่ในหมู่บ้านของแม่บ้านติดค่ะ ทุกบ้านติดเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม ตัวดำๆนะคะ เนี่ย ดำๆอยู่บนเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ คือกล้องนะคะ แม่บ้านออกมาเดินจั่งซี้ เห็นเดิน สัญญาณจะเตือนทันทีค่ะ จะเห็นค่ะ เพราะว่าระบบความปลอดภัยก็ระดับหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเป็นโลเคชันที่บ่ดี บ้านก็จะมีรั้วนะคะ และก็มีขโมยด้วยค่ะ แต่ว่าในหมู่บ้านที่แม่บ้านอยู่นี่ เห็นหมู่บ้านแบบนี้ก็จะเข้าใจค่ะว่าปลอดภัยค่ะ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ที่คอมเมนต์เข้ามาถามไถ่เนาะค่ะนะ มีหยังอยากรู้อยากอันนี้ก็ถามได้นะคะ คอมเมนต์พูดคุยถามได้ค่ะ ปะ เนี่ย บรรยากาศวันนี้อยากให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะ แม่บ้านก็ออกมาเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ วันก่อนหิมะแห้งละลายหมด อากาศก็ดีดี บ่หนาว แต่ว่ามีฝนตกเนาะ วันนี้ก็ประมาณนี้เลยค่ะ เห็นไหม ประมาณนี้เลยค่ะ เห็นไหม บรรยากาศ บรรยากาศ หิมะ หิมะลงอีกแล้ว
สตอรี่ก็มีแค่นี้แหละเนาะเพื่อนๆ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ กับบรรยากาศหวานๆ อากาศดีดี วันนี้หิมะลงอีกแล้วค่ะ อากาศปีนี้แปลกค่ะ หิมะยังลงอยู่เดือนนี้ เห็นไหม นี่แหละค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกับแม่บ้าน in USA เนาะค่ะ บาย